สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เราอยู่กันในแมปที่มีชื่อว่าเฮือจัดนะ ในเกมมินิโว แล้วก็เป็นตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรไม่รู้ ตัวอะไรไม่สำคัญ ในช่วงฮาโลวีนแบบนี้ทุกคนก็ ต่างแบบ ชอบกันนะ ขอลูกอมกันได้ แต่ใครที่กลัวโควิดอ่ะ มึงไม่ต้องไปขอลูกอม มึงอดตายอยากไปซะ เดี๋ยว มี เกาะอ๋อ แรกชิบหายเลย มีของในกระเป๋า ตามจริงกูเป็นคนสร้างเองแหละ เป็นคนสร้างแบบนี้เอง อยากลองมาเล่นดูว่ามันจะยากแค่ไหนปรับระดับยากร้อยเลย มา มาดิวะ มาดิ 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 มาดิครับ ขอลดเสียงก่อน มีเดียประมาณนี้แล้วก็ ไปเลย ลำคาญ โอ้โห โอ้โห ว่าไม่ แน่นอนครับ ไปไป ไป ไปเลย วิ่ง มาเลยครับ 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 ไม่ได้เอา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  นะ เดี๋ยว มาเลยครับ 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 ไม่ ค้อนทอนจับเป้าค้อนทอ นี่แหละ เดี๋ยวหมดแล้วหมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วก็สวย ไหนสวิตช์ หมดแล้วก็สวย ทุกคนถ้าไม่เชื่อใช่ไหมว่าผม เป็นไอ้นั่นจริงอ่ะ คนสร้างจริงอ่ะ นี่ เห็นไหมเปลี่ยนเป็นแบบแก้ไข ดังไง เดี๋ยวอ่ะว้ายตกใจโอ้ยโอ้ไฟติดไฟติด เอาไฟติดไฟติด ร้อนเลยไฟอะไรเนี่ย ไปที่อวกาศ ตุ้ง อ่ะให้ดูบรรยากาศข้างในอ่ะนี่ดูบรรยากาศข้างใน อุ้ย บรรยากาศข้างใน กดรัวๆเลย โอ้ยอย่าสิ เดี๋ยวเรื่องหน้าก่อน โอเคบินตรง บินตรงมากเร่งสปีดไปเลย เดี๋ยวหิว โอเคกินยาด้วย ทุกคนดูท่า ตามจริงผมเพิ่งเล่นมินิเวิลด์ใหม่นะก็เลยอย่างเงี้ย เพิ่งเล่นใหม่ไงเพิ่งเล่นใหม่ เย่มาแล้ว ปิ้ว ดีดีดีอ๋อ พันแผลกันเดี๋ยวดูภาพพันแผลกัน โอเค โอเค นี่ก่อนมันฝรั่ง ไม่เพิ่มอยู่นะมันฝรั่ง ไม่เพิ่มไปเล่นกินกล้วยแสงดาวนี่แหละโอ้โหเพิ่มเต็ม100เลย โอเคมีทางลงไหมอ๋ออยู่นี่ทางลง ยานอวกาศใครมาจอดตั้ง3 คัน แล้วเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย เจ๋ง เออ อะไรเนี่ย ก็คือเหมือนว่าเอาประตูมันล็อกโอเคทุกคน ตอนนี้กูลืมแก้ไขผมแก้ไขก่อน โอเครอแป๊บหนึ่งกูโยนนี่ก่อน เดี๋ยว นี่เอานี่มันไอ้คันยังวะ เดี๋ยว หัวใจรอก่อน มาแล้ว โอเคนี่เลย ใส่ก่อน นี่เลยมีปีกกันหลังดูเดียวเท่ไหม โอ้โหเท่จัดโอ้โหอย่างเท่เลย อย่างเท่เลยว่ะ โอเค เตรียมนะ ก็เอาเหมือนว่าประตูมันล็อก ประตูมันล็อก แล้ว ได้ยินเสียงอะไรเข้าไปในถ้ำนั้นซะ ถ้ำนี้เหรอ นี่ปัด อะไรเนี่ย monster ปิดทางออกแล้วหาทางอื่นเพื่อสู้กับมัน เฮ้ยมันไม่โจมตี ถ้าเราไปโจมตีมันนี่มันปูนรก ค่อยๆแล้วกันค่อยๆ ค่อยๆไปค่อยๆปิดประตูแม่งเลยอ้ายเย่ เย่เย่เย่ ปิดประตูบัก เออ โอ้โหเท่จังวะ ดูด้วย โอ้โห หยิบแม่งขโมยเลยเนี่ยไม่เอา ว้าย ขอนแสงดาว ขอนแสงดาว มาไปสู้เลยเข้าไปสู้เลยเรา นี่ไหน มาเลยครับโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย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  พันแผลด่วน รีบรีบรีบกินรีบกินพันแผลรีบพันแผลโอเค เก่งจังวะ นั่นแหละ มันต่อตัวกันเลยไปเลยไปไกลๆไป ตั้ง แล้วกูเกิดที่ไหนเลย เกิดที่ไหนภารกิจยังไม่จบเลย โอเคคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ฟิวเซต